ตา ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโร อายัมภทันตา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเรศสายภูพานนะครับช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังต่างๆนะครับก็จะมานำเสนอมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับที่จบไปแล้วนั้นนะครับก็เป็นพิธีปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับโอ้โหนะ ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นยกฐานะทองนำโชคโอ้โหปีนี้นะครับทุกๆวัดทุกๆเกจินะครับมาแรงเหลือเกินสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากอาจจะมาจากเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะไม่ค่อยดีเนาะท้าวเวสสุวรรณก็จะช่วยในเรื่องของการทำมาค้าขายความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่างๆนะครับหรือว่าแก้ปีชงต่างๆปีนี้ท้าวเวสสุวรรณ ถือว่ามาแรงแซงทางโค้งเลยครับแซงไอ้ไข่แซง เครื่องรางต่างๆนะครับที่ที่ถือว่าคนทั่วไปนะครับนักเคารพนับถือนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีของท้าวเวสสุวรรณเลยก็ว่าได้ก็พ่วงมาจากตั้งแต่ปีหกสี่แล้วแหละนะครับที่มาแรงนะครับวันนี้นะครับขอนำทุกท่านนะครับมาเข้ามาชมนะ ถือว่าเป็นรูปเนาะเป็นรูปหล่อหรือว่าท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์ลอยนะครับก็คือท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ นะก็คือรุ่นยกฐานะทองนำโชคโอ้โหนะชื่อรุ่นนี้เป็นมงคลมากครับยกฐานะแล้วก็ ทองนำโชคใครมีนี่ก็จะนำโชคนำลาภนะครับฐานะนะครับก็จะดีนะครับทำงานอะไรก็จะราบรื่นนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ขอขอแจ้งไปก่อนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าถ้าใครไม่ได้เจอปัญหาไม่ได้เจออุปสรรคจริงๆก็บางคนก็ไม่เชื่อนะจนกว่าวันที่ไปเจอบางคนก็ไปกราบไปไหว้แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่อยเชื่อก็มีนะครับอันนี้ก็ขอขอแจ้งก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะวันนี้น้องได้มาไม่ได้เยอะนะครับวันนี้น้องได้มาประมาณสามองค์นะ <laughs> ไม่ได้เป็นมือใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ได้มา เบาๆสามองค์นะครับก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับเผื่อได้แบ่งบูชานะครับวันนี้นี่เป็นกล่องนะกล่องอันนี้เจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมเก็บผิวนี่ยังอยู่ในซองเลยนะผมเอามาเลยนะครับโอ้โหวันนี้นะ ก็คิดว่า น่าเก็บสะสมราคาไม่ได้แรงด้วยนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะครับมีกล่องอะไรครบนะครับ ราคาไม่ได้แรงนะครับเจ้าของเดิมนี่ไปเลี่ยมเก็บผิวมีกรอบนะพร้อมกรอบนะผมแบ่งพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับเอาไปแบบขึ้นคอได้เลยนะพี่นี่นะครับขึ้นคอได้เลยนะเอาไปแบบขึ้นคอได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวกล่องก่อน กล่องแบบลุ้นโชคจะเป็นสีแดงเนาะกล่องแบบลุ้นโชคจะเป็นสีแดงนี่นะครับ ยกฐานะทองโชคพระเพิ่งออกประมาณปีนี้นะครับปีปลายปีหกสี่นะไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหกห้านะครับประมาณเดือนธันวาปีหกสี่นะครับนี่ครับกล่องด้านในมีครบนะครับแต่ว่าเขาไปเลี่ยมเก็บผิวดังนั้นคนที่เช่ากับผมวันนี้ ได้กล่องได้กรอบนะครับเลี่ยมเก็บไว้เรียบร้อยคือพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับดังนั้นใครที่สนใจก็รีบติดต่อหน่อยนะครับเพราะว่าน้องไม่ได้เอามาเยอะนะน้องเอามาลองก่อนว่าพี่ๆจะสนใจไหมนะครับถ้ามีคนที่สนใจเยอะก็จะอ่า เอามาอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เอามาดูก่อนนะครับว่าจะมีคนสนใจมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมอ่าให้ทุกท่านได้ดูใบรายการนะครับรายการรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งรายการที่เป็นแบบแบบจองเนาะรายการที่เป็นแบบจองแล้วก็แบบลุ้นโชคนะอันนี้เป็นของผมนี่จะเป็นแบบลุ้นโชคเนาะ น่าจะเป็นแบบลุ้นโชคนี่นะครับรายการแบบลุ้นโชคนะครับโอ้ก็มีหลายรายการเลยนะตอนราคาที่ออกจากคนผู้สร้างนะลุ้นละสองร้อยนะย้ำนะครับเฉพาะที่ออกจากผู้สร้างนะมันก็ผ่านมาหลายต่อหลายมือเนาะถ้าใครอยู่วงการก็น่าจะรู้นะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นใบรายการสองร้อยก็อยากเช่าสองร้อยนะครับถ้าได้เนื้อบนๆเนี่ยก็สองร้อยเนี่ยคุ้มเลยนะได้เนื้อทองคำเนี่ย นะครับนี่ก็คือใบรายการก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับมีห้าสิบแปดรายการสำหรับรายการลุ้นโชคสำหรับของผมวันนี้น่าจะเป็นเนื้อล่างๆนะครับมีเนื้อทองแดงกับเนื้อสัตตะลงยาเขียวนะ นี่สัตตะชุบเงินลงยาเขียวนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับที่เอามาให้ชมวันนี้นี่คือใบรายการเดี๋ยวผมจะ มีลิงก์มีใบรายการไว้ด้วยนะครับด้านข้างล่างของคลิปนะครับเพื่อที่จะประกอบเนาะแล้วก็เผื่อใครมีรุ่นอื่นๆเนื้ออื่นก็จะได้มาดูมาแบ่งปันอันนี้ ตัวแรกนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะ ผมว่าสวยนะนี่นะครับทองแดงนะครับ ก็คือเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเก็บผิวแล้วนะครับนี่ครับใครเช่ากับผมวันนี้นะครับ นี่เลยนะครับมีที่เลี่ยมเก็บผิวอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับมีกรอบมีครับ กรอบนะครับพร้อมกรอบเลยนะแค่ค่ากรอบนี่ก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับนะแค่ค่ากรอบนี่ก็น่าจะหลายตังค์ดังนั้นใครสนใจเช่าหาบูชาครับเนื้อทองแดงนะครับโอ้โหนะ พร้อมกรอบตัวเลขของรุ่นนะครับนี่ครับ ตัวเลขของรุ่นจะอยู่ข้างล่างข้างล่างของฐานนะดูยากนิดนึงเพราะว่าเขาเลี่ยมไว้แล้วเนาะ น่าจะเลขสี่สี่แปดนะครับเหรียญแจกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแจกนะครับสี่สี่แปดนะครับ นี่นะครับโหนะเหรียญแจกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อ อ่าสตะนะครับสตะพลายเงินชุบเงินนะครับสตะชุบเงิน นะครับหกศูนย์ไหมตรงนี้นะครับ นะตัวเลขก็จะอยู่ยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับตัวเลขจะอยู่ใต้ฐานนะ ตัวเลขพอดีของผมมันเลี่ยมเก็บผิวไว้ด้วยนะครับก็จะดูยากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดูตัวองค์ของท้าวเวสก่อนนะครับโหนะก็สีสวยนะครับนี่สีเขียวนะใครที่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะ เขาบอกว่าสีเขียวเหนียวทรัพย์ใช่ไหมครับอ่าบางคนทำเรื่องของการค้าการขายต่างๆเนี่ยนะครับสีเขียวนี่เหนียวทรัพย์นะครับเก็บทรัพย์เหนียวทรัพย์ไว้เลยนะครับ ลูกค้าต่างๆที่จะมาเช่าบูชากับเรานี่นะครับด้านหลังก็สวยๆนะข้อดีคือ พร้อมขึ้นคอเลยพี่ <laughs> ห้อยซื้อแค่สร้อยมานะครับซื้อแค่สร้อยมาแล้วก็ขึ้นคอได้เลยนะสีเขียวมีสององค์นะน้องก็น่าจะเอามาอยู่นะรุ่นนี้เพราะว่าคิดว่าราคาไม่แรงพี่หลักร้อยนะครับอยู่หลักร้อยนะครับอยู่หลักร้อยแล้วก็ความสวยต่างๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับความสวยแล้วก็มีกรอบให้ด้วยเจ้านี้นะครับหัวศูนย์สายนี้ ถือว่ามีกรอบให้ด้วยก็เลย น่าสนใจนะครับตรงนี้ก็เอามาฝากพี่ๆทุกคนนะครับวันนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอาจจะไม่ได้มีมาเยอะนะไม่ได้มีมาแบ่งปันเยอะมากนะครับนะมีทั้งเหรียญแจกนะครับแล้วก็ลงยาเขียวด้วยนะครับราคาเบาๆนะครับก็สนใจก็มีกล่องมีอะไรครบถ้วนนะครับมีกล่องอะไร มีอะไรครบถ้วนเลยดังนั้นนะครับหรือใครมีสนใจเนื้ออื่นนะก็ดูในใบรายการได้นะครับก็จะพยายามหามาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะได้มีหลายๆรายการเนาะนะครับมีหลายๆรายการให้พี่ๆได้รับชมกัน ในวันนี้ก็ไม่เพียงเฉพาะอของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะท้าวเวสนะครับที่มีตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิปนะอันนี้เอามาให้ดูก่อนนี่ครับเหรียญเจริญพรนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับปีหกสองนะ นี่ครับปีหกสองนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะรุ่นเจริญพรด้านหน้าเป็นหลวงพ่ออิฐด้านหลังเป็นท้าวเวสนะครับเนื้อ ทอง ทิพย์นะครับเนื้อทองฝาบาทเรานี่แหละนะครับจุฬามณีนี่ครับมีตาสัญลักษณ์ของวัดซองซีนยังเดิมๆซีนของท้าวเวสวัดจุฬามณีจะจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับนี่ครับ ซีนจะเป็นแบบนี้นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่แกะซีนเดี๋ยวว่าจะทำคลิปอยู่หรือว่าถ้าใครมีสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นวัดจุฬามณีนะครับที่หลายคนที่เรามาวัดจุฬามณีแรงหรือคือราคาแรงขอแบบราคาเบาๆได้ไหมนี่นะครับถ้าราคาเบาต้องเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ครับพิมพ์เล็กก็จะมีนะครับราคาก็จะหลักร้อยต้นๆเนาะสำหรับท้าวเวสของวัดจุฬามณีนะครับอันนี้จะเป็นหลักร้อยต้นๆนะแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้ก็จะราคาแรงนิดนึงนะครับพี่นะนะครับแล้วก็จะมี โอ้โหมีอ่าอันนี้รุ่นสยบไพรีนะครับนี่ก็จะคล้ายๆกันกับตัวนี้เลยสยบไพรีก็ยังไม่แกะซีลนะสยบไพรีพินาศเนี่ยนะครับปีนี้เป็นปีหกสี่นะอันนี้ผมเคยทำคลิปชุดกรรมการไปแล้วนะครับสยบไพรีพินาศก็ยังไม่แกะซีลนี่ครับลักษณะของเหรียญวัดจุฬามณีจะเป็นเอกลักษณ์คือซีลเขาจะเป็นถุงพร้อมถุงแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือของวัดจุฬามณีนะวัดจุกเชอนะครับที่มาแรงไม่แพ้กันนะวัดจุกเชอมีไหมมีเหมือนกันนะครับโอ้โหปะ ตอนนี้ที่แรงๆก็จะมีวัดจุฬามณีกับวัดจุกเชอนะครับส่วนของเกจิหลวงพ่อทองแบบนี้ก็ก็เบียดเบียดมานะ <laughs> ถ้าเป็นการเช่าหาก็เบียดเบียดมานี่ของวัดจุกเชอนะครับโอ้โหนะ ว่าจะทำคลิปอยู่นะนี่ครับวัดจุกเชอสวยๆนะนี่ผมโพสต์ลงในช่องไว้แล้วนะเผื่อใครสนใจเนื้อสามกษัตริย์ลงยาเหลืองนะครับสวยๆนะพี่นะของวัดจุกเชออันนี้ นะครับเหรียญกฐินสามัคคีปีหกสี่นะครับนี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆนี่มีสติกเกอร์ไปนี่ผมทำคลิปไปหลายเนื้อแล้วแหละนะครับก็เผื่อใครสนใจเนาะอันนี้ของวัดจุกเชอนะครับหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอนะครับแต่ว่าพระเอกวันนี้เรายกให้รุ่นนี้เนาะยกฐานะทองนำโชคนะครับอ่าของหลวงพ่อทองนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันสามองค์ราคาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยข้อดีขึ้นคอพร้อมขึ้นคอเลยนะครับพร้อมกรอบนะครับวันนี้ท่านใดสนใจเช่าหาบูชาติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมี ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรนะครับติดต่อมาได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม คลิปของผมในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับยกฐานะทองนำโชคดังคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ